จากคำสอนหลวงปู่ดู่ที่ว่าเมื่อไม่ย้อนมาดูตัวเองจะไม่เห็นพุทธะ ถ้าย้อนมาดูตัวเองถึงจะเห็นพุทธะ เหนือเทพเหนือพรหมคือธรรมเป็นใหญ่ ผู้คนมากมายมักเชื่อเรื่องพรหมลิขิต เชื่อหมอดู เชื่อการทำนายทายทักบ้าง บางทีถึงขั้นหลงหนักขนาดจะทำอะไรแต่ละอย่าง ต้องตามหมอดูมาดูให้ทุกย่างก้าว แต่จนแล้วจนรอดชีวิตก็ยังมีความทุกข์ที่ขาดหมอดูไม่ได้สักที พอมีคำว่าพระเหนือพรหมขึ้นมา ก็ถือว่าสอดคล้องกับคำสอนของพระพุทธเจ้า คือพระพุทธองค์สอนในเรื่องกรรม และกรรมนั่นเองที่สร้างภพ สร้างชาติ สร้างดีชั่ว สร้างรวยจน สร้างสำเร็จผิดหวัง สร้างอายุสั้นยาว สร้างความโง่ฉลาด เป็นต้น ซึ่งกรรมทั้งหมดนั้นก็ล้วนแต่เราเป็นผู้ทำเองทั้งสิ้น กระทำกรรมลงไปเช่นใด ย่อมต้องได้รับผลกรรมเช่นนั้น อย่างไม่ผิดฝาผิดตัว ซึ่งแท้ที่จริง กรรมต่างหากเป็นผู้ลิขิตชีวิต หาใช่อินพรหมยมยักษ์แต่อย่างใด และย่อมไม่ผิดที่จะกล่าวได้ว่า พระเหนือพรหม เพราะหลักกรรมคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน ถ้าเข้าใจยอมรับและปรับชีวิตให้สร้างแต่กรรมดี ย่อมสามารถเปลี่ยนลิขิตมีชีวิตอยู่เหนือดวงชะตาได้ จะว่าไปยาวๆที่จะเล่าเป็นความมาของพระเหนือพรหม หลวงปู่ดู่ท่านได้นำส่วนหนึ่งของบทคาถาพาหุง คือชัยชนะบทที่แปดของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีชัยเหนือท้าวพกาพรหมมาสร้างเป็นวัตถุมงคลนี้ โดยเนื้อหาของบทมนต์ท่อนนี้คือ ทุกขาหะทิฐิพุชเคนะ สุทธัตถะหัตถังพัมมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ แปลเป็นใจความว่าพรหมชื่อพกา ถือตัวว่ามีความบริสุทธิ์ รุ่งเรืองและมีฤทธิ์มาก จึงสำคัญตนว่าดีที่สุดเก่งที่สุด เป็นอมตะไม่ตายและยึดมั่นอยู่ในความเห็นผิดนั้น แต่พระพุทธเจ้าทรงสามารถทำให้พกาพรหมยอมละทิ้งทิฏฐิมานะ และยอมรับว่าพระพุทธเจ้าสูงส่งยิ่งกว่า จึงถือเป็นชัยชนะที่พระพุทธอยู่เหนือกว่าพรหมทั้งปวง เนื้อหาตอนที่พระพุทธเจ้ากำราบทิฏฐิของท้าวพกาพรหมซึ่งเป็นมหาพรหมผู้เป็นใหญ่นั้นมีความน่าสนใจมาก เพราะพกาพรหมเป็นผู้มีทิฏฐิว่าตัวเองเก่งที่สุดถึงกับทูลพระพุทธเจ้าด้วยความถือดีว่า ท่านมาสู่พรหมโลกนี้เถิด พรหมโลกนี้เที่ยงยั่งยืนมั่นคง แข็งแรง มีความไม่เคลื่อนเป็นธรรมดา พรหมโลกนี้ไม่ต้องเกิด ไม่แก่ ไม่ตาย ไม่จุติ ไม่อุบัติ สุขกว่าพรหมโลกไม่มีอีกแล้ว ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสตอบโต้ไปโดยไม่ไว้หน้าว่า ดูก่อนพรหมผู้เจริญท่านกล่าวสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยงกล่าวสิ่งที่ไม่ยั่งยืนว่ายั่งยืนกล่าวสิ่งที่ไม่มั่นคงว่ามั่นคงกล่าวสิ่งที่ไม่แข็งแรงว่าแข็งแรงกล่าวว่าสิ่งที่มีความคลาดเคลื่อนเป็นธรรมดาว่าไม่มีความคลาดเคลื่อน พรหมโลกนี้มีทั้งเกิดทั้งแก่ทั้งตายทั้งจุติทั้งอุบัติอยู่เป็นปกติแต่ท่านกลับกล่าวว่าพรหมโลกนี้ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติดูก่อนท่านผู้เจริญท่านกำลังหลงในอวิชชาแล้วหนอพกาพรหมก็ไม่ใช่ยอมยังคงเถียงต่อไม่หยุดว่าข้าแด่พระโคดมพวกข้าล้วนได้ทำบุญมาดีแล้วมีอำนาจเหนือคนเหล่าอื่นก้าวล่วงพ้นจากความเกิดความแก่การเกิดเป็นพรหมนี้ชื่อว่าถึงพระเวทแล้วข้าแต่พระโคดมการเกิดเป็นพรหมนี้เป็นการเกิดครั้งสุดท้ายความสุขยิ่งกว่าพรหมไม่มีอีกแล้ว พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสแสดงถึงความไม่เที่ยงในความเป็นพรหมแต่จนแล้วจนรอดท่านพกาพรหมก็ยังกอดมิจฉาทิฏฐิไว้ไม่ยอมปล่อยพอเถียงสู้ไม่ได้ก็เริ่มคิดจะใช้กำลังโดยประกาศว่าตัวเองมีฤทธิ์เหนือกว่าผู้ใดและท้าทายว่าจะหายตัวไปไม่ให้พระพุทธเจ้ามองเห็นก็เหมือนกับคนทั่วไปในปัจจุบันที่มีมิจฉาทิฏฐิ คือพอเถียงสู้ไม่ได้หรือมีเหตุผลไม่พอก็เริ่มใช้ความรุนแรงเข้าว่า แต่ไม่ว่าท้าวพกาพรหมจะพยายามหายตัวไปซ่อนอยู่ที่ไหนในสามโลกพระพุทธเจ้าก็ทรงเห็นท้าวพกาพรหมอยู่ตลอดพอถึงคราวพระพุทธเจ้าซ่อนบ้างท้าวพกาพรหมกลับหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเพราะพระพุทธเจ้าไปซ่อนอยู่บนเศียรของพรหมจนทำให้ท้าวพกาพรหมต้องยอมศิโรราบ เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า มหาพรหมมองหาแต่สิ่งภายนอกมองหาแต่ที่อื่นมองเห็นหมดทุกภพภูมิแต่กลับมองไม่เห็นตัวเองไม่ได้ดูตนเองไม่รู้ใจตัวเองเพราะมัวแต่แสวงหาอยู่แต่สิ่งภายนอก จึงไม่มีวันได้พบกับพุทธะ นี่ถือเป็นหนึ่งในคติธรรมคำสอนที่พระพุทธทรงแสดงให้ประจักษ์ว่า ถ้าบุคคลหนึ่งปรารถนาที่จะเห็นพระพุทธเจ้าคือการเห็นธรรมบรรลุธรรมเข้าถึงธรรม ย่อมไม่ใช่การไปแสวงหาจากภายนอก แต่กลับเป็นการดูตัวเองพิจารณาตัวเองตักเตือนตัวเองและการมีสติรู้เนื้อรู้ตัวภายในตนเองหนทางนี้ต่างหากคือวิถีแห่งการหลุดพ้นออกจากทั้งสามโลกอย่างแท้จริง และอาจจะสรุปตามภาษาชาวบ้านฆราวาสสายมูได้ว่าถ้าเราอยากค้นพบพุทธะในตัวของเราเองก็ให้จิตใจอยู่กับตัวเองคอยเรียนรู้กายเรียนรู้ใจสิ่งที่เรียกว่าตัวเราก็มีกายกับใจ คือรูปกับนามเท่านี้เองเพราะอย่างนั้นพยายามรู้สึกตัวเองอย่าใจล่องลอยไป